บ้านแฝดอีกหนึ่งตัวเลือกของคนที่อยากได้บ้านเดี่ยว แต่งบประมาณจำกัดค่ะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะ บ้านแฝดก็ออกแบบมาให้ได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ผนังบ้านไม่ติดกัน ได้พื้นที่รอบๆบ้าน เหมือนเหมือนกับบ้านเดี่ยวยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ เพียงแค่ขนาดที่ดินของบ้านแฝดเริ่มต้นที่ สามสิบห้า ตารางวาค่ะ แตกต่างจากบ้านเดี่ยว ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวาวันนี้ Home Buyers ที วี ของเราก็เลยรวบรวมโครงการบ้านแฝดที่ให้อารมณ์เหมือนคุณได้อยู่บ้านเดี่ยวมาฝากกันค่ะ ซึ่งราคาจะไม่สูงเท่ากับบ้านเดี่ยวนะคะ เป็นบ้านโครงการใหม่ๆ ราคาไม่แรงค่ะ ในทำเลกรุงเทพและปริมณฑล ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่บ้านแฝดสไตล์ญี่ปุ่น โซนสมุทรสาคร ที่ให้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวเลยค่ะ กับโครงการ Zente พระรามสอง จากแอนต้าดีเวล็อปเมนต์ ตัวโครงการอยู่ติดถนนพระรามสอง ตรงจุดพักรถ เดอะสเตชันมหาชัย เดินทางสะดวกมากๆค่ะ รอบๆโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตครบทุกอย่างค่ะ ห้างสรรพสินค้า คอมมูนิตี้มอลล์ โรงเรียน โรงพยาบาลบ้านแฝดที่โครงการนี้นะคะ ให้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวจริงๆค่ะ คุณสามารถเดินได้รอบบ้าน มีความเป็นส่วนตัว จัดสวนเล็กๆ บริเวณข้างๆบ้าน และหน้าบ้านได้เลยค่ะ ตัวบ้านที่ดินเริ่มต้น สามสิบเจ็ดจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร สามห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องอเนกประสงค์ ที่สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ และจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะยกระดับความปลอดภัยด้วยระบบ digital door lock ที่มีให้กับบ้านทุกหลัง ใช้งานง่าย สะดวก ปลอดภัยเลยล่ะค่ะ Zente พระรามสอง ราคาเริ่มต้น สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ โครงการที่สองที่อยากจะแนะนำ เหมาะสำหรับครอบครัวคนรุ่นใหม่ ที่มีวิถีชีวิตแบบ Active Lifestyle ค่ะ ใส่ใจสุขภาพกับบ้านแฝดไซส์ เอ็กซ์ แอล ในโครงการ เล็กซิรินพระรามสอง จากลิสแลนด์ประเทศไทย ตัวโครงการอยู่บนถนนพระรามสองค่ะ ช่วงกมสิบห้า เดินทางสะดวกเข้าออกเมืองได้ง่าย ใกล้ถนนกาญจนาภิเษกและทางด่วนเฉลิมมหานครค่ะภายในโครงการยังมีโรงเรียนนานาชาตินอริชและโรงพยาบาลพนาซีพระรามสอง ที่ได้มาตรฐานระดับสากล รอบๆโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบค่ะ ที่นี่เป็นบ้านแฝดสไตล์โมเดิร์น พื้นที่ใช้สอยเหมือนบ้านเดี่ยวเลยค่ะ หลังใหญ่ๆไซส์ เอ็กซ์ แอล ลงบนที่ดินเริ่มต้น สามสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ สองที่จอดรถค่ะบ้านแฝดไซส์ เอ็กซ์ แอล ของเล็กซิรินพระรามสอง ราคาเริ่มต้น สี่ล้านหกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ โครงการที่ สาม เรายังอยู่กันที่โซนพระรามสองค่ะ กับโครงการลุมพินีทาวน์เพลสพระรามสองท่าข้าม บ้านแฝดในบรรยากาศบ้านเดี่ยว หลังใหญ่ๆเลยค่ะ จาก แอล พี เอ็น ค่ะ ตัวโครงการอยู่ติดถนนท่าข้าม ช่วงบริเวณซอยท่าข้าม ยี่สิบเอ็ด เดินทางสะดวกค่ะ เข้าออกเมืองได้ง่าย ใกล้ทางด่วนพระรามสอง และทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษก ถ้าพูดถึงสิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆโครงการก็คือครบเลยค่ะ อยู่ในโซนนี้ใช้ชีวิตได้สบายๆค่ะ บรรยากาศในโครงการน่าอยู่มากๆนะคะ เพราะว่าจำนวนบ้านยูนิตไม่เยอะ ได้ความเป็นส่วนตัวค่ะ ส่วนตัวบ้านก็ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนยุคใหม่ ที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นค่ะ ตัวบ้านหลังใหญ่สไตล์โมเดิร์น ที่ดินเริ่มต้น สามสิบห้าถึงสี่สิบสองจุดห้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเก้า ตารางเมตร สามห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องอเนกประสงค์ สองที่จอดรถค่ะ ลุมพินีทาวน์เพลสพระรามสองท่าข้าม บ้านแฝดอารมณ์บ้านเดี่ยว ราคาเริ่มต้นสุทธิ ห้าล้านสี่แสนหกหมื่น บาทค่ะ โครงการที่ สี่ ข้ามโซนมานิมิตใหม่กันบ้างค่ะ ไปดูบ้านแฝดอารมณ์บ้านเดี่ยวที่ Foresta นิมิตใหม่ สี่สิบ จาก เอ บี เอส Estate ค่ะ บ้านหลังใหญ่ อยู่สบายไม่อึดอัด ตัวโครงการอยู่ตรงถนนนิมิตใหม่ค่ะ ในซอยนิมิตใหม่ สี่สิบ เข้าออกได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางมีนบุรี ลำลูกกา และหทัยราษฎร์ เดินทางสะดวก ใกล้วงแหวนรอบนอก เชื่อมต่อทางด่วนรามอินทรา เข้าเมืองได้ง่ายนิดเดียวค่ะ บ้านแฝดที่โครงการนี้ออกแบบในสไตล์โมเดิร์นมินิมอล บ้านหลังใหญ่ที่ดินเริ่มต้น สามสิบห้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร สามห้องนอน สามห้องน้ำ สองที่จอดรถ ซึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจของบ้านแฝดหลังนี้นะคะ โครงการให้ฟังก์ชันครบ ไม่ต้องต่อเติมเลยค่ะ และออกแบบครัวใหญ่มากค่ะ รองรับการทำครัวทุกรูปแบบ และทุกพื้นที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามการใช้งานค่ะ ฟอเรสตานิมิตใหม่ สี่สิบ บ้านแฝดอารมณ์บ้านเดี่ยว ราคาเริ่มต้น สองล้านเก้าแสนสองหมื่น บาทค่ะ ราคานี้เรียกได้ว่าจับต้องได้ง่ายจริงๆค่ะ ปิดท้ายด้วยบ้านแฝดสไตล์โมเดิร์นเซนทรอปิคอลการ์เด้นโซนรังสิตกับโครงการ The Pride รังสิตคลองสาม จาก เจ อาร์ Resident ค่ะ โครงการอยู่บนถนนเลียบคลองสาม ห่างจากถนนรังสิตนครนายก ประมาณ ห้าร้อย เมตร เดินทางสะดวกเข้าออกเมืองได้ง่าย ใกล้ทางด่วนพิเศษศรีรัช ดอนเมืองโทเว และถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออก ในอนาคตเลือกใช้รถไฟฟ้าได้ทั้งสายสีเขียว สถานีคูคต และสายสีแดง สถานีรังสิต รอบๆโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตครบค่ะ บ้านแฝดของที่นี่ บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านเดี่ยว สามารถเดินได้รอบบ้าน หลังใหญ่ที่ดินเริ่มต้น สามสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ จุดเด่นที่น่าสนใจของบ้านแฝดหลังนี้ ตัวหน้าบ้านกว้าง สิบเอ็ด เมตรค่ะ ทำให้ทุกห้องนอนสามารถ take view หน้าบ้านได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อยู่สบาย ปลอดภัย หายห่วง เพราะว่าภายในบ้านมีระบบ door magnetic และกล้อง ซี ซี ที วี ติดตั้งให้ด้วยค่ะ The Pride รังสิตคลองสาม บ้านแฝดอารมณ์บ้านเดี่ยว ราคาเริ่มต้น สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นบ้านแฝดอารมณ์บ้านเดี่ยวที่ Home Buyers ที วี ได้รวบรวมมาให้ดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนสมุทรสาคร พระรามสอง นิมิตรใหม่ รังสิตคลองสาม ใครที่สนใจ อยากจับจองเป็นเจ้าของ ชอบบ้านแบบไหน สไตล์ยังไง ทำเลตรงไหน ดูจากคลิปนี้กันก่อนค่ะ แล้วค่อยตัดสินใจเข้าไปดูบ้านตัวอย่างได้ที่โครงการนะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ช่อง Home Buyers ที วี ของเรา เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆ โครงการใหม่ๆ โครงการที่ไหนน่าสนใจค่ะ อยากให้พาไปดูทำเลไหนค่ะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย